สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ลุงมนัสจะพาไปดู วันนี้ที่ยังเหลือของหนัง 16 มม ภาคสดๆ เรื่องซาเซียน ออกฉายครั้งแรกช่วงปลายเดือนสิงหาคม ปี 202 นะครับที่โรงหนังพัฒนากร พระเอกก็คือไชยาสุริยันนะครับ ส่วนนางเอกก็หลายคนนะครับ คนนี้คือมารศรีมุกดาปกรณ์นะครับ หนังก็จะเกี่ยวกับสามเหล่าทัพนะครับที่ร่วมมือกันปราบปรามผู้กระทำความผิดนะครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าซาเซียน หรือว่าสามเซียนนั่นแหละครับ ส่วนนี้ก็สามนางเอกนะครับ ประไพคำเรียบร้อย เรวดีศิริวิไลแล้วก็น้ำเงินบุญหนักครับนางเอกของเรื่องครับ วันนี้ที่ยังเหลือของซาเซียนนะครับก็คือเป็นฟิล์มหนังตัวอย่างนะครับ ซึ่งเป็นฟิล์มของครูชาวลาวันที่อยู่สิงห์บุรีท่านนี้แหละครับ ก็เป็นฟิล์มหนังตัวอย่างที่สร้างออกฉายจริงนะครับ เมื่อ 62 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะบอกชื่อพระเอกนางเอกนะครับไชยาเรวดี นะครับ ส่วนฟิล์มเต็มๆเรื่องนั้น ยังหาไม่ได้นะครับ เข้าใจว่าน่าจะไม่มีแล้วล่ะครับ เพราะว่าอายุตั้ง 62 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าหนังตัวอย่างเมื่อ 62 ปีที่แล้ว เรื่องซาเซียนนะครับ หรือว่าสามเซียน มีอะไรเป็นจุดขายบ้างครับ ก็จะเกี่ยวกับทัพบกทัพเรือนะครับ แล้วก็ทัพอากาศนะครับ หนังก็เลย ถ่ายให้เห็นแบบนี้แหละครับ สมัยก่อนเป็น 16 มม ภาคสดๆนะครับ เวลาเห็นเครื่องบินอย่างนี้นะครับ เห็นปืนใหญ่อย่างนี้นะครับ นึกถึงคนสมัยก่อนนะครับ จะต้อง ทำเสียงเองนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดนี่ต้องใช้ปากทำนะครับ หาเอฟเฟกต์ยากนะครับ เครื่องบินบินอย่างนี้เสียงระเบิดอย่างนี้ต้องตูมก็ต้องใช้ปากทำนะครับ หนัง 16 มม สมัยก่อนนั้น นี่คุณไชยาสุริยันนะครับ พระเอกนะครับ คุณเรวดีศิริวิไลนะครับ คนนี้น่าจะอัคคีนะครับ คนนี้ก็ประไพคำเรียบร้อยนะครับ คุณถมวิศวชาติครับ คุณน้ำเงินบุญหนัก คุณสิริพงษ์อิสรางกูล ณ อยุธยานะครับ นี่ระดับพระเอกเก่านะครับมรศรีมุกดาปกรณ์นะครับ เป็นหนังซึ่ง รวบรวมพระเอกนางเอกยุคเก่าไว้เยอะนะครับ 62 ปีที่แล้วนะครับ คุณเรวดีน่าจะดูใส่หมวกเหมือน เวียดนามนะครับ นี่เป็นฉากตลกนะครับ คุณหน้าคนไหนบ้างครับ หนังเก่านะครับ 62 ปีครับ หนังเรื่องนี้เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ ฟิล์มเต็มๆเรื่องไม่มีนะครับ เรื่องย่อก็ไม่มีนะครับ ภาพที่อยู่ด้านหน้านั้นก็พยายามหามาจากภาพที่อยู่ใน Facebook ของเพื่อนๆนะครับ เอามารวมกันไว้ที่นี่ที่เดียวนะครับ จะได้เก็บเป็นข้อมูลนะครับ บ้านพักชายทะเลนะครับ คุณถวันคีรีวัฒน์นะครับ ยังหนุ่มเลยนะครับ น่าจะอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่านะครับดูลักษณะเห็นมีตุ๊กตาอย่างนั้นนะครับ ว่าคุณมารศรีนี่แต่งตัวเป็น เหมือนคนญี่ปุ่นเลยนะครับ ไชยาจะอยู่ขวานะครับ เห็นไหมครับขวานะครับส่วน สองท่านนี่ น่าจะมีคุณสถาพรอยู่คนหนึ่งใช่ครับตรงกลางนะครับคุณสถาพรมุกดาปกรณ์นะครับ ใครถูกจับแล้วครับนี่ คุณมารศรีนะครับถ้าชุดอย่างนี้นะครับเหมือนอยู่ในใบปิด แล้วมีตัวชุดสีดำด้วยนะครับ ดูแล้วก็สนุกนะครับ ซาเซียนนะครับผู้สร้างก็คืออุดมฤทธิเรกนะครับ วันนั้นก็ถามหาเหมือนกันนะครับพี่ดมนะครับพี่ดมกับพี่แอดจิรภานะครับสองคู่ชีวิตนะครับก็ ถามหาเรื่องนี้แหละครับว่าซาเซียนมีไหมผมก็บอกว่า มีแค่หนังตัวอย่างสั้นๆแหละครับประมาณสัก3 นาทีนะครับ ตอนแรกผมก็งงๆนะครับซาเซียนแปลว่าอะไรนะครับลองมาดูอ๋ออาจจะเป็นเจ๊กหนอซานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสามเหล่าทัพนะครับก็เลย น่าจะเป็น ซาเซียนหรือว่า สามเซียนนั่นแหละครับ ก็หมดเท่านี้แหละครับหนังตัวอย่าง ซาเซียนครับ